สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนค่ะสวัสดีนะคะวันนี้มาพบกับทัดดาวสาวบ้านนาอีกแล้วนะคะฝากน้องใหม่ช่องทัดดาวสาวบ้านนาด้วยนะคะ ก็บ่อันนี้ดอกค่ะเพราะว่ามื้อนี้ก็สิมาอันเว้ามาล้ำจำจาซื่อๆเนี่ยเนาะค่ะเพราะว่า คลิปกินคลิปหยังมันก็มีหลายมันก็เบิ่งมันก็ ทุกคนก็อาจสิแบบว่าคุ้นกับการกินนั่นล่ะมื้อนี้เฮาก็สิมานั่งเว้านั่งฝอย แล้วก็ฝากทั้งช่องทางอันนี้นะคะมานั่งเว้านั่งฝอยกับการกินตะโกไปฝอยไปเด้อค่ะนี่ค่ะเป็นตะโก้นะคะ ตะโก้หน้าเผือกค่ะซื้อมา มันหวาน แบบว่า มันแบบว่า กลมกล่อมลิ้นมาก เขาก็บ่ได้เน้นเรื่องการกินหรอกเนาะค่ะก็เน้นการเฮ็ดคลิปอัน ลงไปทั่วทิศทั่วแดนนั่นแหละ เกี่ยวกับบ้านๆของเรานี่แหละเนาะค่ะกับฝากช่องน้องใหม่ทัดดาวสาวบ้านนาด้วยนะคะใครที่เข้ามาก็ช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ครับ นะคะตะกั่วเผือกแล้วพี่น้อง ค่ะก็ อยาก จะเชิญชวนนะคะให้ทุกคนนะคะไปเที่ยว บึงละหานนานะคะบรรยากาศตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะคะ ตอนแลงนี่ไปจัก5 โมงแลงพอดี ไปเรียนออกกำลังกาย ไปเบิ่งนกเป็ดน้ำไปพายเรือเก็บบัวถ่ายรูป นกเป็ดน้ำนะคะเป็นนกเป็ดที่สวยมาก แล้วค่ะก็ อยากจะขอฝากให้ทุกคนนะคะ เชิญชวนให้ทุกคนนะคะไปเที่ยวบึงหนองน้ำละหานนานะคะตั้งอยู่ที่ บ้านละหานนาตำบลละหานนาอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นนะคะติด3ตะเข็บชายแดนนะคะ ชัยภูมิโคราชขอนแก่นนะคะไปเที่ยวด้วยค่ะ งามคักงามอีหลีอีหลอเด้อพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ลง ไปหาจับฉากจับมุมเลือกวิวเอาไปจับจองที่นั่งเว้ายายสายห้าง นั่งเว้าพื้นเฮฮาพามวนโอ้ยสุดสิเท่านั้นเว้าอยู่นั่น ตะโก้หน้าเผือกนะคะอร่อยมาก นะคะ ใครที่เข้ามาชมแล้วก็ฝาก ติดตามทางช่องน้องใหม่ด้วยนะคะ ทัดดาวสาวบ้านนาเด้อพี่น้อง หวานหอมมันเค็มมากเผือกอร่อยมากเจ้าเนี่ยเขาทำเป็นเจ้าประจำค่ะ หวานเผือก มาค่ะพี่น้องขา อย่าลืมนะคะใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืม กดไลค์ ให้ ทัดดาวสาวบ้านนาด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จะไม่ได้เล่าอะไรมากมาย แค่ จะมาประชาสัมพันธ์เฉยๆค่ะ
Seeing eyes of mine.
สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ
What do you feel?